ก็มาเล่น Line Rangers นะครับ วันนี้วันที่ห้านะครับ ธันวาสองห้าหกเจ็ด เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ ก็โชคดีนะ เปิด ตั๋วกาชา หนึ่งใบนะครับ ห้าใบนะ หนึ่งครั้งได้เลยนะครับ ซาคาตะ กินโทคินะ วันก่อนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบใบไม่ได้เลยนะ อ่า วันนี้ เปิดแค่ครั้งเดียวได้เลยนะ โอเค ก็เป็นธาตุไฟ นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ล็อกก่อนนะ ตู้ตู้นี้นะ เหลืออีก อีก เจ็ดแปด ชั่วโมงหมดนะครับ สิบโมงนะ ประมาณ เก้า ชั่วโมง อ่า เรามาล็อกก่อน ตัวนี้เป็น เป็นพระเอกนะ ก็ธาตุ จะทำ ทำโชว์ ทำโชว์นะ ลีโอนาร์ดก่อนนะ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น นะ อัลต้านะ เดี๋ยวยัดกบ นะ ตอนนี้ก็เป็นนักรับจ้างสารพัด ชาคาตะกินโทคิ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำ เก้าดาวนะ กบ กบดำเหลือเยอะ ยัดไป ยี่สิบ ตัว ตอนนี้ไปที่ ยี่สิบ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เหลือตัวหนึ่งนะ สองสามห้า จบแล้ว เราจะมายัดกบ ก็ทำ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะ แต่พอดี ตู้มันจะหมดพอดี ก็มาเปิด นะถือว่าโชคดีนะ เดี๋ยวเราใส่เกียร์ อืมทำ ตอนนี้จะทำแปดดาวก่อน นะ ก็ ตอนนี้ก็สลับก่อนนะสลับก่อน สร้างบาเรียพื้นที่ห้าวินาทีเพิ่มพลังชีวิตห้าร้อย เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะ ยกเลิกอมตะต่อเนื่องหก สร้างความเสียหาย สี่พัน ทำให้ศัตรูชะงักนะ แต่ตัวนี้เพิ่มแร่นะมันจะต้องทำเป็น hyper นะตอนนี้เป็น ultra อยู่ ก็ยังยังยังเดี๋ยว ทำตัวนี้ก่อน ทำสลับก่อนให้เป็น ultra ก่อนนะ อืมเป็น ultra ก่อน เป็น hyper ก่อน อืมใจกบ เรียบร้อย พอเสร็จแล้วก็ ตอนนี้เราก็จะได้ตั๋ว ไปดูก่อน อ่าเราเดี๋ยวมาเปิดก่อนได้ ได้รูบี้กี่อันนะสิบห้านะ สิบห้าแน่ๆนี่หนึ่งสองสาม ทำสามล่าง ได้สิบห้า อ่าได้สิบห้ารูบี้โอเค ก็เดี๋ยว ใส่ไปในทีมเลยนะ เอาทีมหนึ่ง ทีมหนึ่งทีมหนึ่ง อัปเกรดก่อน ตัวนี้เป็น เรียบร้อย ตอนนี้ก็ยอดกบ เทียวนาด เอ้ากดผิด ก็ใส่กบจนหมด นะ มาร้อยหกสิบ พอดี ฟาร์มกบเขียวไว้เยอะ ก็ มีว่าน่าจะประมาณร้อยตัวได้ ตอนนี้ร้อย เดี๋ยวมาใส่เกียร์กันนะ อันนี้ผมใส่ฟรีนะผมไม่ได้ เติมนะไปเรื่อยๆเล่นให้ดูสนุกสนุก ร้อยสี่เจ็ดแล้ว ส่วนใหญ่ถ้าจะใส่กบก็เป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะจะจะใช้กบน้อยนะ ตัวนี้ได้คู่เทพมาแล้ว ได้ตัวเทพมาแล้ว จะหมดแล้วกบ ใส่จนหมด หนึ่งห้าหนึ่งนะอัดเข้าไป เดี๋ยวมาใส่เกียร์กัน เอาแบบถึกๆหน่อย จะหมดแล้ว หนึ่งห้าสี่ กบผมเหลือเฟือจริงๆเนี่ย หนึ่งห้าห้าแล้ว หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ดนะ ตอนนี้เรามาใส่เกียร์ ใส่เกียร์ เอาเกียร์ เกียร์หกดาวมีไหม เกียร์เหลือๆ อันนี้โจมตีกายสามร้อยพลังชีวิต สองเก้าสี่ก็ได้อยู่ อืม เอาตัวนี้แล้วกัน ใส่ไปก่อน เราถึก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 เคลื่อนไหว พลังสะท้อนเวท อันนี้จะวิ่งเร็วมากเลยนะ ใส่ไปเลย สะท้อนเวทน่าจะไม่เอาดีกว่า สลับเป็น สลับสลับสลับ ตอนนี้ได้ต้านนะ สะท้อนเวท ลดแร่ดีกว่านะได้ลดแร่ อันที่สาม ใส่กระดิ่งก็ได้นะ กระดิ่งก็ลดแร่เหมือนกัน ลดแร่เยอะๆหน่อย อันนี้ลดแร่สามสิบเลย ใส่เข้าไป ตัวนี้หนึ่งหนึ่งหกสองนะ อ่ะไปรีวิวหนึ่งตัวนะครับ ด้านสุดท้ายไปเลย สี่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 เลยนะ ตัวเดียวพอ อยู่ไหม รีวิวกันง่ายๆ อืม ทีมหนึ่ง ตัวเดียวเลย นี่วิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้โหปี๊ดเลยนะ วิ่งไปปื๊ดเลยถึงเลย มันมีบัฟวิ่งเร็วด้วย แล้วก็ใส่เคลื่อนที่เร็วด้วย โอ้โห ไม่ตายด้วยนะ อืม นี่ ยิงเข้ามาก็ โอ้โห วิ่งปี๊ด ใช้แร่อยู่หกหนึ่งหกนะ หกหนึ่งหก นิ่งมากนะ ก็วิ่งเข้าไปชาร์จเลย ก็สะท้อนไปถึงข้างหลังเลย นะ เรียบร้อยหมด โอ้โห เรียบร้อยนะ โอเค ใช้ได้ ใส่เกียร์ตัวนี้โอเคอยู่ จบแล้ว เดี๋ยวไปเทสอีกด่านหนึ่ง อ่า สองด่านพอ นี่ อีกด่านหนึ่งเอา สี่สามสอง นะ โอเค ลุยเลย เดี๋ยวต้องมานั่ง นี่นี่วิ่งมาเลยนะ วิ่ง วิ่งชาร์จมาเลย โอ้ไม่ตายด้วย ขี้ขี้เฮ้พลาดหมด ปล่อยพลัง ปล่อยพลัง โอ้โห เกลี้ยงนะ โอเค ถือว่าใช้ได้ ยอดเยี่ยม ตัวนี้ก็เต็มสิบให้ เก้าจุดห้า นะ เกือบเกือบสิบ เกือบเกือบสิบ เพราะเกียร์ไม่มี เกียร์มีก็ให้สิบเลย โอเคครับ ถือว่าใช้ได้เลย วิ่งได้เร็วมาก นะ ก็ ก็รีวิวแค่นี้นะครับ โอเคครับ